เด็กสมัยนี้มันพัฒนาเร็วกว่าเรา มันเรียนรู้เร็วกว่าเรา แม่วันนี้กินข้าวเองนะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเพื่อน กินข้าวกับแฟน ว่าที่ลูกสะใภ้จะต้องดาหน้าเข้าเข้าออกออกทรงไหนที่ไม่อยากได้ที่สุด
ทรงแบบเนี้ย เนี่ย ยาวมาเลย ในระหว่างทางที่เราท้อง
อืม
แพทก็เจอเรื่องเข้ามาในชีวิต ซึ่งมันใหญ่มาก ใหญ่จนแบบว่า แพทล้มแล้วอะค่ะ ถ้าแพทไม่มีเขา แพทอาจจะลุกขึ้นมายากมาก แต่ว่า
นี่จ้า เทให้ดูอ้า
ว้าว
วอร่อยมากไหนนี่ ทำไมแย่งขอแย่งคำหนึ่งก่อนดิ
อืมอร่อยมากแม่ I love ของหวาน
อือหือ
I love ของหวานเลย
หวานน้อย อร่อยจริง L O V E L มองทางโน้นไม่มี O มองทางนี้ไม่เจอ มาถึงก็เข้าประเด็นเลยฉกเลยฉกลูกเลย
ค่ะ
พี่แพท
จ๋าแม่
เรื่องแฟนพี่แพทเป็นไงบ้างช่วงนี้
แพทไม่ได้ตอบแบบดารานะแต่แพทยังไม่อยากให้ใครมาลงว่าแบบเป็นฟงเป็นแฟนอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
คนคุยอ่ะมันมี แต่แพทแค่ยังไม่อยากให้ทุกคนมาแบบแฟนใหม่แพท แฟนใหม่ แฟนใหม่ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมอืมอืม
แพทว่ามันมันไม่น่าจะโอเคกับชีวิตแพทกับชีวิตลูกเท่าไหร่ในความรู้สึกแพท
เออเออเออ
ถ้าใช้ได้อีกครั้งหนึ่งขอเป็นวันที่แพทตกลงใจที่จะแต่งงานกับเขาดีกว่า หรือจะสร้างครอบครัวเขาจริงๆดีกว่า
นี่นี่แพทก็คิดว่าเราจะแต่งงานอีกไหม
แพทแค่บอกว่าอย่าเพิ่งหมายถึงว่าถ้าจะใช้คำว่าแฟนยังไม่อยากให้ใช้
เออเออเออ
คือด้วยความที่พอเรามีลูกอะพี่คิม เราก็ต้องเป็นห่วงความรู้สึกเขา
เออ
ความคิดของคนภายนอกยังไม่เท่ากับความรู้สึกของลูกเรา แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราสามารถเดินไปถึงจุดที่เราจะแบบใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้
แต่งงานกัน
เราค่อยมาคุยกันว่าเราเราจะใช้คำว่าแฟนหรืออะไรอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเราสมมติสมมตินะคนหนึ่งสมมติแต่งงานกับเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าหรืออะไรก็แล้วแต่คิดว่าจะมีลูกอีกไหม
นั่นแหละคือปัญหาอีกหนึ่งคำถาม เราก็ไม่รู้ว่าลูกใหม่จะห่างกับเลสแค่ไหน คือแพทก็ยังนึกไม่ออกว่าวันนั้นร่างกายแพทมันยังจะพร้อมที่จะใช้งาน <laughs> พูดง่ายๆว่าเออมันไม่เหี่ยวแห้งไปก่อน หรือว่าแบบคุณแพทก็คือไข่ตกปีละใบนะคะ อย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบพักก่อนไหม คือถ้าสมมติเป็นคนที่แก่กว่าเราเขาคงไม่อยากมีแล้ว
ถ้าแพทสี่สิบกว่าฟังแม่นะลูกหนูจะไม่คิดว่าคนนั้นจะอยู่กับเรานานแค่ไหนหนูคิดว่าทรัพย์สินของเขาเนี่ย
อ่า
จะสามารถเราจะใช้ได้นานแค่ไหนพี่ไม่ต้องห่วงน้องแล้วนะพี่ไปได้เลยไปอยากไปวันไหนพี่ไปแบบไปสู่สุคติแบบไปเมื่อไหร่ไปได้เลย
พี่ไปได้เลย โอ้พี่ไปได้เลย
ไปได้เลยเพราะว่าน้องพี่ไม่ต้องห่วงน้องพี่รักน้องมากใช่ไหมใน statement ทั้งหมดหรือบัญชีทั้งหมดที่มีอยู่ทรัพย์สินมรดกทั้งหมดเนี่ยน้องเลี้ยงผัวใหม่ได้อีกสามคนน่ะ
อ่า อ่า
<laughs> พอหนูสี่สิบไปแล้วหนูจะคิดถึงความมั่นคงมากกว่าการที่จะครองรักกันการที่หนูเหลือสิ่งนั้นคือ
ไม่ต้องถึงสี่สิบแม่
กลัวอะไรกลัวอะไรถามจริงเวลาผู้ชายเข้ามาเรากลัวอะไร
กลัวว่าเราจะรักเขาจริงๆหรือเปล่า
ฮะ
เพราะเรารักลูกเราไปหมดแล้ว
อืมอืม
ก่อนที่เราจะมีครอบครัว เราก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบว่าโอ้อยากจะมีผัว เจ็บปวดเรื่องความรักร้องห่มร้องไห้อ้าจะไม่ดีตรงไหนแต่ก่อนหน้าที่จะมีเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีเราจะต้องทำให้ดีที่สุดเป็นครอบครัวที่แข็งแรงแล้วก็
อืม
สมบูรณ์แบบที่สุดแต่พอวันหนึ่งที่เราแต่งขึ้นมาจริงๆแล้วเรารักษามันได้เท่านี้
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราเราจะเป็นครอบครัวหรือไม่
อืมอืม อืม
แพทย์ก็ได้เรียนรู้ว่าครอบครัวคือเธอทำหน้าที่พ่อให้ดี
อืม
ฉันจะทำหน้าที่แม่ให้ดีและเรามีลูกด้วยกัน
อืม เราเคยคิดไหมว่าเฮ้ยมันอยากได้ผู้ชายแบบเนี้ยในหัวคิดเราเลยทรงนี้ที่หนูปั้นมาอยู่ในหัวเป็นลักษณะยังไง
เอาก่อนหรือหลังแต่งงาน
ก่อน
ถ้าก่อนแต่งงาน
ก่อน
แบบพ่อเลสเลยค่ะ
คือ
ใช่นั่นคือสิ่งที่ฝันไว้เราได้จริงๆตี๋ขาวแว้นเก่งมีความสามารถใช่เขาแบบครบสูตรแล้วก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องไปในทิศทางเดียวกันชอบอะไรคล้ายๆกัน
หน้าตาแบบนี้ แหวนเก่ง อืม
ตลก
อืม
นี่แหละแล้วเราได้แล้วพอหลังจากผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
อืม
มันก็เปลี่ยนอีกคราวนี้ก็คือใครก็ได้เลยแม่ อ่ะหลังจากที่อ๋อสเปคต้องขาวต้องตี๋ต้องสูงตอนนี้ก็คือใครก็ได้เลยแม่
ที่
ที่เข้าใจเราและรักเราและรักลูกเรา
หาเงินน้อยกว่าเราเป็นปัญหาไหม
ถ้าถามแพทตอนนี้เหมือนไม่เป็นปัญหาเหมือนไม่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้เขาก็หาได้มากกว่าเรา
อ่า
แต่มันก็หมายถึงว่าการที่เขาหาได้มากแล้วมันจะถึงเรา
เออ
แม่เข้าใจใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ออกไปเอาแค่แบบแค่เข้าใจไม่สร้างปัญหาแล้วเราไปด้วยกันได้
ขอขยายคำว่าเข้าใจก่อน
เรามีครอบครัวเรามีผู้ป่วยสองคน
ตอนนี้ตอนนี้เราเลี้ยงเลี้ยงค่ะ
เรามีผู้ป่วยติดเตียงสองคน
ค่ะ
เรามีลูกติดหนึ่งคน
อ่า
เรามีพ่อที่ในอนาคตเราต้องดูแลเขา
อ่า อ่าสี่ละ
ยาวๆเรามีลูกพี่ลูกน้อง
ห้า
ใช่หลาน
หก
ของน้องแล้วก็พี่เลี้ยงที่เราต้องดูแลบ้านต่างๆใช่
เจ็ด แปด เจ็ดคนประมาณเจ็ดรวมเลสด้วยแปดนี่แปลว่าเขาต้องเข้าใจว่าเราเป็นอย่างนี้
เจ็ดแบบใช่ เราเป็นอย่างนี้แล้วก็เข้าใจงานเรา
คือต้องมาอยู่บ้านเราไหมผู้ชายคนนั้น
แล้วแต่แล้วแต่เลย
หรือเราหรือเขาอยู่คฤหาสน์เราย้ายทั้งบ้านเราเข้าไปอยู่กับเขา
ถ้าเขา happy เรายินดียกบ้านเราไปอยู่ในบ้านเขาเลย ถ้าเขาไม่ติดอะไร อันนี้พูดจริงๆคือตอนนี้มันเหมือนมันฟรีมากแม่ขออย่างเดียวคือให้เข้าใจในงานเราอย่ามาแบบทำไมเธอแต่งตัวโป๊ทำไมเธอใส่หน้าม้าสีทอง ทำไมเธอทำตัวดอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแม่ คืออยากให้เข้าใจเลยว่าแพทเป็นคนอย่างนี้เท่านี้
มันเป็นอาชีพของเรา
ใช่แล้วมันเป็นอาชีพที่ทำให้วันเรามีวันนี้
เออถ้าสมมุติเจอได้ครบทุกอย่างเลยนะครบอย่างเข้าใจทุกอย่างเอาย้ายบ้านเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ก็เลยแต่ว่ากลับมาต้องทำหน้าที่ทำการบ้านด้วยทุกวัน
นี่แหละแม่
<laughs> ฉันรู้ว่าฉันต้องถามคำนี้
ทำไมแม่ถึงรู้
เลิกกันมาทำการบ้านกันทุกวันไม่ว่ามึงจะเลิกตีสองตีสามทุกวัน
กินน้ำมะพร้าวมาไงวะ สี่รอบต่อวันนะ เราอะ เคยเป็นสาวร้อนๆเราเคยแซบมาก่อน
เออ
เราเคยแบบว่าเป็นพริตตี้พริตตี้ซ้อนมอไซค์แบบ
เออ
สวยๆแบบซิ่งแซบ
เออเออเออ
เพราะตั้งแต่มีลูกอะแม่
เออ
แห้งมาก
แต่พอทำงานเยอะๆใช่ป่ะมันจะเหนื่อยไหมกลับบ้าน
เหนื่อยเหนื่อย
กลับบ้านแบบ
ขนาดลูกยังคุยไม่เลยยังนั่งตาลอยใส่ลูกแบบ แม่แม่เกมนี้ได้ไง เลสลองศึกษาด้วยตัวเองก่อน เดี๋ยวเลสอาจจะเข้าใจแม่ขอนั่งแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย
อีกหน่อยลูกก็ไม่ติดเราแล้วแหละอีกสิบปีข้างหน้า
อืม
<laughs> ลูกก็เดินควงแขนใครอีกสักคนนึงแล้วก็ถือกระเป๋าให้ <laughs> เริ่มไม่ไปไหนกับแม่แล้วเริ่มไม่ไปไหนกับแม่แล้วเงี้ยรับได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะเด็กมันก็ต้อง
ถ้าแม่ถามแพทตอนนี้ไม่ได้เลย
อ่ะตอนเราแซบๆอยู่เราติดแม่ไหม
แพทติดแม่จนถึงยี่สิบครับ
แล้วหลังยี่สิบ
เละเทะเลย
<laughs>
เปรี้ยวเปรี้ยวเยี่ยวราดเลยแม่
เอ้าลูกมันก็จะต้องมีอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
งั้นขอยี่สิบได้ไหมขอยี่สิบได้ไหม
เดี๋ยวเด็กสมัยนี้มันพัฒนาเร็วกว่าเรา มันเรียนรู้เร็วกว่าเราแม่วันนี้กินข้าวเองนะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเพื่อนกินข้าวกับแฟนว่าที่ลูกสะใภ้จะต้องดาหน้าเข้าเข้าออกออกทรงไหนที่ไม่อยากได้ที่สุด
ทรงแบบเนี้ย
<laughs>
เนี่ย ยาวมาเลย รู้เลยอ่ะ
ทำไงทรงนี้คืออะไรเออ
คือเราผ่านมันมาแล้ว
<laughs> เราตื่นเช้า
เราตื่นเช้า
ลูกสะใภ้ตื่นเที่ยงแล้วลงมาแล้วอ่ะเล็กซี่หลอกไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ
เป็น กินข้าวในบ้านไม่ได้
<laughs>
หุยแม่คือตอนนี้ภาพแพทอะแพทจะไม่ใช่เป็นคนสายแบบยิ้ม
เราชอบพูดตรงๆ
ตรงเรากลัวลูกเราเจอสายแบบสายแอป
<laughs>
สายแอปสายแบบว่าต่อหน้าฉันดี
เลย อ่า
แม่เข้าใจคำว่าลูกชายคนเดียวไหมแล้วเราก็ประคบประหงมมันมาแล้วก็คงบอกเลยว่า
เออ
คิดดีๆนะจะมาเป็นลูกสะใภ้อ่ะ คิดดีๆขอให้คิดดีๆก่อนก้าวเข้ามาเลย
สมมุติถ้าเขาแสดงแล้วลูกเราเข้าข้างเขา ตอบมาสิ
ไอเลนไม่รักแม่เหรอ
<laughs> เขาก็บอกแม่ก็ชอบจับผิด
เด้ดู story เด้สิ่งที่เรารักกันมาก่อน ที่ ที่เองจะเจอกันนะ
<laughs> ดราม่าใส่ลูกซะงั้น
แม่ ไม่แต่แพทพูดกับตัวเองแล้วว่าต่อให้เราไม่ชอบลูกสะใภ้คนนี้แค่ไหน
เออ
เราจะไม่แสดงอาการแพทได้ทำการศึกษามาในระดับหนึ่ง แม่ไม่ว่าจะมีปัญหาแล้วต่อให้เราไม่ชอบแฟนลูกแค่ไหนเราก็จะแบบ ลูกต้องใจเย็นๆก็มีอะไรค่อยๆคุยกัน แม่จะอยู่ตรงนี้เสมอเลส
แต่ในใจ
เมื่อไหร่มันจะเลิกกันวะ เมื่อไหร่มันจะเลิกกันแต่เราไม่พูด
ผู้หญิงเขามาย้ายอยู่บ้านเราเลยนะ
เพื่ออะไร
ก็เขาอยากอยู่กับเรซซิ่งอะ
แต่เราก็จะมีถามเขาว่าเออพ่อแม่หนูสบายดีไหม
สบายดีค่ะพ่อแม่บอกว่าพอมาอยู่กับเรซซิ่งพ่อแม่รักเรซซิ่งมากพ่อแม่บอกว่าอยู่กับเรซซิ่งแล้วพ่อแม่ไว้ใจ <laughs> เลยจะตอบว่า
ก็อยู่ให้รอดแล้วกัน
แต่ลูกสะใภ้กาใส่เลย ดูแม่ได้แต่งตัวอย่างเงี้ยหนูแม่คิดจะมาสอนหนูอะหนูกลับไปดู YouTube ของแม่นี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 ่ ดูสิ แม่ก็เคยเป็นเหมือนหนูเหมือนกัน
เราต้องประมวลความคิดก่อน ถ้ากูตบมันได้ไหม หรือ ร้องไห้ให้ลูกเห็นดีวะ
โอ้โหเธอนี่ห่วงลูกน่าดูเลย
แพท
เดี๋ยวเธอจะได้
รักเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะได้เจอทุกอย่างในทางกลับกัน ถ้าถ้าเราเจอใครที่ใช่คนนี้ฉันอยากอยู่จนตายแต่ฉันหามาตลอดชีวิตแล้วเจอคนนี้ดีมากเนี่ยเรซซิ่งบอกไม่เอาไม่ชอบเดี๋ยวมันเอาแม่ฉันไปเออให้โจทย์ยากๆเลยเธอเป็นคนคิดเก่งเอาโจทย์ยากๆไป
คือถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นแพทก็ต้องให้เขาคุยกันก่อน บางทีมันอาจจะเป็นแค่ชั่ววูบแพทก็ต้องคุยกับลูกว่าเออลองลองคุยกับเขาก่อนแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอะ
อืมทำไง
แพทก็เลือกลูกไม่รู้อะคือคือสุดท้ายอะต่อให้แพทห่วงเขาแค่ไหนอะเขาก็ต้องไปมีชีวิตของเขาเราเลี้ยงได้แต่ตัวจริงๆและถ้าวันหนึ่งเขาคิดได้ถ้าเขาคิดได้ว่าเออเขาทิ้งแม่ไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาเลือกจะจะเล่นทำไมให้มันซึ้ง
มันจะต้องป่วนแก๊งนี้
คือแบบถ้าถ้าสุดท้ายแล้วอะเขาไม่เลือกเราแพทก็ถือว่าเราทำบุญทำอะไรเพื่ออะไร ไม่ได้เลยคือเรื่องลูกอ่ะอันนี้ดีกว่า ไม่ไม่เล่น เลยอย่างนี้ดีกว่า คือเรารู้สึกว่าถึงวันหนึ่งสุดท้ายแล้วว่าไม่เลือกแม่ไม่เป็นไร
เออ
เราทำบุญกันมาแค่นี้
อืม
แต่อย่าต้องมาให้เหมือนมีแม่เป็นภาระอย่าทำอย่างนั้น
อืมอืม
แพทก็คิดว่าแต่ตอนนี้แพทพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะแต่ถึงวันหนึ่งแพทก็คงปล่อยอยู่ดีอะมันเป็นแค่ความรู้สึกชั่ววูบแพทเชื่อว่าวันหนึ่งเวลาทุกอย่างมันจะทำให้เราดีขึ้นคือตั้งแต่วันที่แพทท้องอะค่ะแพทรู้เลยว่าเนี่ยคือของขวัญเขาเขาคือของขวัญที่แบบ โอ๊ย เขาคือของขวัญที่แบบถูกส่งมาจริงๆโอ๊ย เขาคือฉันโซ่ฉันจะโซ่ ไหลกลับเข้าไป คือเขาคือของขวัญจริงๆอะ คือแพทฝันอยากอยากจะมีลูกมานานมาก แล้วเขาก็ตอบโจทย์แล้วแล้วแล้วเหมือนเขาคือของขวัญคือ แพทอยากได้ลูกชายคือแพทเคยพูดว่าถ้าแพทมีลูกแพทอยากมีลูกชายแล้วเขาก็มาแพทจะบอกว่าช่วงชีวิตแพทอ่ะมันก็หนักมากเพราะตอนที่แพทท้องแพทยังไม่ได้แต่งงาน
อืมอืม
แพทไม่รู้ว่าสังคมจะรับแพทกับลูกแพทไหม
อืม
จะรับครอบครัวแพทไหมแพทท้องโดยที่แพทยังไม่แต่ง
อืม
อย่างที่บอกว่าเขามาถูกจังหวะมาก ในระหว่างทางที่เราท้อง
อืม
แพทก็เจอเรื่องเข้ามาในชีวิต
อืม
ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ซึ่งมันใหญ่มากใหญ่จนแบบว่า มันใหญ่มาก แล้วแพทก็ผ่านมาได้ เพราะว่าแพทมีเลสอะแม่
อืม
แพทถึงรักเขามากจริงๆ เขาเอา เขาเอาชีวิตแพทไปแล้ว คือถ้าวันนั้นอะแพทไม่มีเขาอะ
อืม
แพทอาจจะยืนไม่ได้มาถึงวันนี้
อืม
แต่แพทถึงบอกว่า แพทขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่างที่ ที่ทำให้แพทมีเขา เขาเลือกมาเกิดได้ถูกเวลามาก ณ ตอนนั้นแพทแบบ แพทล้มแล้วอะค่ะ ถ้าแพทไม่มีเขา แพทอาจจะลุกขึ้นมายากมาก แต่ว่า
โอ้แม่แล้ว <coughs>
พอแพทมีเขา
อืม
แพทเลยผ่านช่วง ผ่านช่วงยากลำบากในชีวิตมาได้อะค่ะ
<laughs>
มาค่ะ
ส่วนหนึ่งคือความที่ลูกอ่ะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของหนูเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้หนูลุกขึ้นยืนแต่รู้ไหมว่าทุกครั้งที่หนูล้มลงไปพี่สังเกตได้เลยว่ามันมีคนไทยที่เยอะมากที่เหมือนฟูกอ่ะ
ใช่ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ปุ๊บคนไทยโอบไว้ประคองไว้พี่แบบพี่รู้สึกว่าคนไทยพวกนั้นใจดีมาก
ใจดีกับแพทมากๆค่ะ
แล้วรัก คือรักรักหนูไม่ว่าปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นเขาก็มาให้กำลังใจรักหนูตลอดเลย
เขาเป็นของขวัญจริงๆ เพราะว่าเขาเป็นอย่างที่แพทอยากได้ทุกอย่าง ถ้าถ้าถามตอนเนี้ย สิ่งที่หนักใจที่สุด คือ อ่า แพทไม่รู้จะอธิบายกับลูกว่าอะไร กับเรื่องของพ่อเขา
อืมอืมอืม
แพทไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่ ที่เขาจะได้เจอ ที่จะได้เจอพ่อเขาอีก
อืม
เออ <laughs> แล้วก็ แพทไม่รู้ว่าแพทจะพูดกับเลสว่าอะไร ดี ก็เหมือนพ่อเขาอะค่ะ
อืม
พูดน้อย เขาเป็นคนปลอบคนไม่เป็น เขาเป็นคนหวานไม่เป็น แบบว่าจะมาให้แบบโอเอ แม่จ๋าเขาทำไม่เป็น
หนูพูดทั้งตั้งแต่หนูพูดมาในรายการเนี้ยแม่รู้สึกเหมือนแบบหนูรักผู้ชายคนนี้มากอะวันนี้หนูก็ยังรักเขาแบบนั้นอยู่เหรอคือเก็บเขาไว้ในใจแบบ
เหมือนว่าแบบใช่ใช่เขาเขาอยู่ในใจใช่ค่ะเพราะเขาคือพ่อของใช่ค่ะเขาคือพ่อของลูกแพท
มีแต่ภาพดีๆของเขา มันคือรักแท้ของหนูใช่ไหม
มันมันมันมากกว่าคำว่าแฟนมากกว่าคำว่าสามี เขาคือพ่อของลูกแพท เพราะว่าแพทคงจะตัดเขาไม่ได้อะ แต่เขาไม่ได้อยู่ในสถานะสามีแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ที่เราร้องอะเป็นเพราะว่าแพทรักเขามากหมายถึงรักเลสมาก
อืม
แล้วก็ เขาก็เขาเขามาเพื่อเพื่อเราจริงๆอะค่ะ
อีกสักสิบปีข้างหน้า ลูกจะต้องมาดู YouTube อันนี้
เชื่อป่าว่ามันจะขำไม่
ฝากบอก ฝากบอกเขาตอนที่เขาอายุสิบห้าได้ไหม
อย่าขำฉันนะแก อย่าขำแม่นะเลสฉันรู้ว่าถ้าแกดูแกขำฉันอยู่แล้วเพราะฉันเป็นคนร้องไห้ตลก จริงมาก
ร้องไห้จนน้ำตาลตกแล้ว กินขนมหวานกันไหมลูก
ดีค่ะ
เสริมน้ำตาลในเลือดนิดนึง
ดีค่ะ
ช่วงนี้แม่ต้องออกมาทำงานข้างนอกทุกวันนะคะเจอแต่ความเสี่ยงจะ work from ที่ไหนจะต้องปลอดภัยมั่นใจด้วย Bioré Guard แอลกอฮอล์สเปรย์ทำความสะอาดมือเข้มข้น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณภาพพรีเมียมมาตรฐานระดับญี่ปุ่นจากคาโอยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมีไมโครการ์ดเทคโนโลยีละอองละเอียดทำความสะอาดเข้าลึกถึงซอกเล็บฉีดได้บ่อยตลอดทั้งวันทุกวันมือไม่แห้งไม่ลอกเพราะมีเซรามายสะอาดปังมือไม่พังแน่นอนค่ะฉีดเชื้อโรคในปากข้างหลังแล้วฮะ
โอ้ย
บิโอเรกาดนะคะไม่ใส่สีไม่มีน้ำหอมไม่ต้องกังวลว่าจะทำร้ายผิวนะคะใช้แล้วผิวไม่แห้งตึงพรีเมียมขนาดนี้นะคะขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทและขนาดพกพาห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นมีสามไซส์ให้เลือกนะคะหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus หรือช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee และ เจ ดี Central เลยจ้า ใครอยากได้ไปลองใช้นะคะตอนนี้ Biore เขามีกิจกรรมพิเศษกับกิจกรรม Work from Here ให้ทุกคนร่วมสนุกเพียงโพสต์ภาพนะคะเล่าชีวิตการทำงานในที่ต่างๆในช่วงโควิดพร้อมแท็กเพื่อนๆและติด Hashtag Work from Here แค่นี้ก็รอลุ้นรับ gift set พิเศษจาก Biore Guard ยกแก๊งได้เลยนะคะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Biore Thailand ได้เลยจ้ะติดการ์ดให้มือคุณออกบ้านอย่างมั่นใจฉีดบ่อยแค่ไหนก็ได้ทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วพร้อมลุยกันต่อเลยจ้า วันนี้เรามากินขนมกันที่ร้าน Meet Fresh นะคะเป็นร้านขนมไต้หวันต้นตำรับที่ถูกใจคนทั้งโลกเพราะว่ามีสาขากว่า แปดร้อย สาขาทั่วโลกในไทยเรามีทั้งหมด สี่ สาขาปากซอยจันทร์ ยี่สิบหก แฟชั่นไอแลนด์ชั้นสองเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เจ็ด และที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะสาขา เอ็มควอเทียร์ชั้น B ลงบันไดเลื่อนมาเจอเลยค่ะ
อื
Meet Fresh นะคะเป็นขนมไต้หวันสูตรพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็น
ม อืม
taro ball เฉาก๊วยเต้าหวยรส original และยังมีขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพอีกกว่า
ขอขอกินได้ไหม ป้อนได้ไหม
ห้าสิบ เมนูดีต่อใจและสุขภาพเน้นอร่อยไม่เน้นหวานวัตถุดิบก็คุณภาพและทำสดใหม่วันต่อวัน
อืม โอ้ย
เริ่มต้นจากชามแรกนะคะ Icy Grass Jelly Signature ค่ะ เนื้อเฉาก๊วยสูตรไต้หวันแท้แล้วก็เวลาจะกินก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ นี่จ้า เทให้ดูอ้าวตักให้แม่เลย
อ๋อเขาจะเขี่ยนมให้เท่ากัน
เกลี่ยนมก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทั่ว
อ่ะ
อุ๊ย
ขอบคุณมาก
เป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ
อืมอร่อยมากแม่
โหลอร่อยมากไหนนี้ทำไมแย่งขอแย่งคำหนึ่งก่อนดิไอ้นี่ด้วยแป้ง นี่
อืม
อืมมันเหมือนกินลิ้นเข้าไปอ่ะ มันบางเบามากเลย แล้วก็แป้งของเขาอะหนุบหนับมากเลยคือหวานน้อยมากแต่คือไม่ใช่แค่เด็กกินได้นะ
อ่า ใช่
คนแก่ผู้ใหญ่กินได้เลย พามากินตรงนี้ได้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะคือแพทกินจนจะหมดแล้วอ่ะ
มันคือทาโร่ลาวา shaved ice นะคะ น้ำแข็งใสเครื่องเยอะ
โหอร่อย
ทั้งมินิทาโร่บอล ถั่วแดงอาซุกินะคะ ถั่วเขียว ถั่วลิสง egg pudding นะคะ ราดด้วยซอสลาวาเผือก อ๋อนี่เอง
อร่อยมากอร่อยมาก
ลาวาเป็นภูเขามาเลย
อร่อยมากหลานบอกว่าลุงลุงอยากชิมของหลานไหมคะ
นี่ โอ
หลานเขาเอาทำ
้
texture ใหม่ลุงลุงไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องใช้ฟันเลยลุงกลืนได้เลยค่ะ
โอ้โห ดูความหนุบหนับของไอ้นี่ ดึงดังมาก เครื่องก็ดีงามนะจ๊ะ อะไรลูก เอาเช็ด เอาเช็ดใส่เสื้อป้าเลย ใส่เสื้อยายดีงามมาก เช็ดใส่เสื้อยาย
เอ้ยไม่ต้อง
<laughs>
หวานแท้ๆค่ะแมงวันที่เห็นแล้วมันเปลือกถั่วแดง
เปลือกถั่ว เปลือกถั่ว
อันนี้คือ red bean soup with mini taro ball ค่ะ
เฮ้ย นี่ นี่เลยดูดิ แป้งเหมือนแป้งโมจิก้อนเล็กๆใช่ป่ะ
ใช่ บัวลอยงาดำ
อันนี้คือบัวลอยงาดำของเขา อือหือนี่
นี่
ชิมน้ำมันก่อน
เออเป็นยังไงคะแม่
เข้มข้นหวานน้อย ดีต่อสุขภาพมาก
ว้าว
แล้วบัวลอยงาดำเขานะ อยากให้ดูนี่ อือหือ
อืม อร่อย I love ของหวาน
อือหือ
I love ของหวานเลย
คือเรื่องของเรื่องคือ กินได้ทุกอย่าง หวานน้อย อร่อยจริง
ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าให้แพทเดาอ่ะน่าจะเป็นน้ำแข็งใสไต้หวันใช่ไหมคะ
น้ำแข็งใสไต้หวันจริงๆด้วยคิวโมจิ shaved ice คือต้องมากันหลายๆคนจะเถิดเทิงมากนะคุณ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สายหวานอย่าพลาดค่ะ ดูนี่ แป้งเหนียวๆของไต้หวันเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆนะว่า
อืม นี่นี่นี่
ดีงาม เป็นไง
อร่อย
อือหือรุ่นนี้ไม่เสียวแล้ว
รุ่นนี้ไม่เสียวฟันแล้ว
อืมอุ้ยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
มันคืออะไรคะ
มันเหมือนเจลลี่อ่ะ
อ่ะเจลลี่เจลลี่
อืม มันเป็นเจลลี่มากเลย อันนี้คือ Icy Taro Ball นะคะ คือถ้าอยากกิน plain ๆ ง่ายๆ หวานแบบคนจีนเรียกว่าหวานเชงเชง คือหวานละเมียดละเมียดเบาๆ บางๆ กินอันนี้นะจ๊ะ เม็ดสาคูของเขา
โห
โอ้โห สีสวยเหมือนแบบ
โหโห
สีสวยเหมือน คือเหมือนเอ่อไข่แซลมอนดอง
โห ว้าว
<laughs>
พี่เล็ก
อืม
เป็นยังไงคะคุณแม่
มันหอมชาแบบว่ากลิ่นชามันเข้มข้นมากเลยอะเม็ดชาไข่มุกอร่อยมากแต่ยังเหลืออะไรอีกจ๊ะอันนี้
อันนี้ค่ะ
ถ้าอยากกินร้อนๆ
โอ้ยอันนี้ร้อนเลยค่ะร้อนเลยอันนี้คือเต้าหวยไต้หวันค่ะมาพร้อมกับท็อปปิ้งนะคะมีเผือกนึ่งถั่วแดงอาซุกิด้วย
เอออันนี้โทฟูพุดดิ้งก็คือเต้าหวยไต้หวันนี้ดูเนื้อ่
นี่ นี
ดูเนื้อมันดิ
เหมาะกับคนวัยแม่เลย
ใช่กิน
ร้อนๆอุ่นๆไม่ต้องเสียวไม่ต้องเสียวเลย
ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียวแล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวนะจ๊ะ
ไม่ต้องใช้เลย
ใช้เหงือกบดเบาๆนี่แม้กระทั่งไอ้เผือกของเขาอะ
นี่ ทำไมคะ
ก็ยังนุ่มนิ่มเลยมันเหมือนมันแบบต้มจนนิ่มอะ
นุ่มนุ่ม
ขอชิมแบบต้องชิมรวมกลุ่มกันเลยให้มันครบในคำเดียว
อืมชิมรวมกลุ่ม ยังไงสิคุณแม่
อืม ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยกินเต้าหวยที่เนียนลิ้นขนาดนี้เลยอะ
นี่
คือนี่คือตายตาหลับแล้วเจอเต้าหวยที่เนียนลิ้นขนาดนี้
แม่ แม่จะไปแล้วเหรอ
กินไหมยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้คือ mung bean cake with mochi combo อันนี้เป็นโมจิและอันนี้ก็คือมันคือเหมือนทำมันเหมือนเค้กอะเล็กๆอันเล็กๆเนาะเป็น
ว้าว
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วชนิดนึง คิดว่ามีไส้อยู่ข้างในเนาะนี่ดูไส้ข้างในมัน
เป็นนิดเดียว
อืม มันเนียนมากเลยอะนี่นะคะโมจิอยากให้ดูว่าโมจิข้างในเป็นยังไงบ้าง อุ้ยดูข้างในนี้ดิ
โอ้
แป้งมันหนึบมากเลยดูดิ
โห โอ้โห
มันอร่อยมาก
โอ้โหคือ โอ้โห
มันอร่อยมากอะแป้งอะมันอยู่กึ่งกลางระหว่างแป้งโมจิกับเจลลี่โมจิจะหนึบหนักอันนี้หนึบๆแล้วเบาๆอร่อยมากคืออันเนี้ยซื้อกลับบ้านไปให้ที่บ้านกินได้ไม่ต้องห่วงว่าน้ำตาลจะขึ้นเพราะว่าเบาบางมาก
เบาบาง
เลิศเราต้องตบท้ายด้วยเครื่องดื่มของเราด้วยนะจ๊ะเครื่องดื่มของเราเป็น
ค่ะ
Herbal Tea with Grass Jelly Fresh Milk ค่ะเฉาก๊วยนมสดนั่นเองนี่ อือหือแก้วเดียวอิ่มถึงทั้งวันนะคุณอีกถ้วยหนึ่งคือ
นี่ค่ะ
Winter Melon Tea with Mini Taro Ball น้ำชาฟักกับ Mini Taro Ball จ้า
อื
เป็นไงชาเป็นไง
ม ชอบอันนี้
ฟักของคนจีนเนี่ยมันมีฤทธิ์ให้ร่างกายเราที่บางคนอากาศร้อนมากๆแล้วมันร้อนในเนาะอันนี้จะเย็นจะปรับสภาพหยินหยางของเราดีจริง
โอ้ โห โอ้
เราได้รีวิวเก่งเนาะ
โห
นะประภาแต่เราอยากกินอันนี้มากเลยอะแต่ว่าเราให้ข้างหลังชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างเฉาก๊วยเขาดีงามมากดูนี่ชาชิมดูนี่เป็นไงบ้าง
ใช่เฉาก๊วยเขาดีมาก
เออ
ยายกิน
ยาย อันเนี้ยหนูบดหรือว่าหนูคายออกมา คายออกมาหนูคายด้วย
จะพูดบทละ
โอ้โห ดิฉันกำลังเพลิดเพลินอยู่นะคะแนะนำเลยนะคะมากันได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
ไต้หวันมาเองตัวจริงอร่อยจริงค่ะใครที่ดูอยู่บ้านและอยากกินขนมไต้หวันอร่อยๆของร้าน Meet Fresh นะคะเขามี Delivery เข้าไปสั่งกันที่ Line Man Grab Gojek และ Food Panda ได้เลยค่ะ
เย
ที่ดีจ้ริงๆอันนี้ดีจริงๆอะไรลูก เห็นไหมเขาเริ่มจะเล่นกับคนแก่เป็นแล้วของทอดนี่อร่อยนะ
ใช่ค่ะแม่
ชอบกินของอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องร้องเพลง <laughs> เดี๋ยวกันลืมว่าต้องร้องเพลงเดี๋ยววอร์มเสียงนิดนึง
พัดว่าแม่กินเยอะไปแหละอะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่มีตัวช่วยนะจ๊ะ Propolis Plus เป็นนักร้องเนี่ยเขาใช้กันเยอะจ้ะ
อืม
เป็น mouth spray ที่ช่วยให้ชุ่มคอยาวนานนะคะแก้อาการไอระคายคอเสียงแหบบรรเทาอาการเสมหะหายเจ็บคอได้รวดเร็วจ้ะด้วย Brazilian Green Propolis นะคะช่วยฆ่าเชื้อและบรรเทาอาการอักเสบในช่องปากและลำคอมีมาตรฐาน Standardized ปลอดภัยเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติดีหอมอร่อยไม่เผ็ดไม่ฉุนสมุนไพรและไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะลองดู
อันนี้คือฉีดปกติ
อืม
ฉีดแบบลูกค้าอยู่ข้างหน้า
ลูกค้าอยู่ข้างหน้าเหรอคะ
อ่า
ไม่ไม่สงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมรายการนี้ลูกค้าเข้าเยอะรีวิวกันสนุกสนานเลยเดี๋ยวเอาใหม่ล้อมแอล
อ่า อ่า
นะเออ
ใส่เลยอ่ะ
ใส่ทันทีนะจ๊ะใช้แล้วเทสเสียงได้แบบโอ้โหถึงไหนถึงกันนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำผึ้งแท้หาซื้อได้ตามบูธวัตสันและร้านขายยาทั่วไปค่ะเต็มที่กับทุกการใช้เสียงอันดับหนึ่งที่คนใช้เสียงแนะนำค่ะจะบอกว่าเขามีแบบ Propolis Lozenge Plus นะคะเป็นแบบเม็ดอมด้วยอุ้ยง่ายเลย Propolis Plus นะคะเสียงใสชัดไม่เจ็บคอแน่นอนจ้า คอพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันลูก
ค่ะ L A B L
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V
มองทางไหนถึงเจอ
E
ไหนกันที่เรียกว่ารั
เรียกว่ารั ก
กอยากจะพบเธอจริงๆ เขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆรักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป
ไป Oh love is me Oh love is you Oh baby L
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V
มองทางไหนถึงเจอ
E
ไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที
In love เมื่อไร
ใจของร้องเป็นเพลงว่า O V E
L
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V
มองทางไหนถึงเจอ
E
ในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ
Oh baby L
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V
มองทางไหนถึงเจอ
E
ในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ
แม่เก่งไหมแม่เก่งไหมวู้เยี่ยมโอ้แม่ชื่นใจเลย
แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะกับเจ๊คิ้มกินรอบวงดูซิว่าจะพาใครมากินและจะ featuring เพลงอะไรค่ะ
อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด follow กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ ที่สำคัญต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเจ๊คิ้มกินรอบวงมาตอนไหนค่ะ
เจ๊คิ้มจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิ้มกินรอบวง
L
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V E เลสตั้งใจดูแม่นะ เพราะเลสเพราะเลสจะได้เห็นภาพแบบนี้ครั้งเดียวในชีวิต
พี่กบมาไปกันใหญ่แล้วนะเรื่องเรื่องเรื่องไฟของเขาเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันจะกระพริบไปไหน
L
มองทางไหนไม่เจอ
O
มองทางนี้ไม่เจอ
E
มองทางไหนถึงเจอ
E
ไหนกันที่เรียกว่ารักเราแล้วเราร้องเพลงตามไฟ ถามว่าเป็นนักร้องหรือเป็นแมงดา